หาไม่เอาซะ
อ่าเอาเสียแล้วบัดยายนะ ไม่ยัง
ไม่ยังวะเนี่ย
ไม่ยัง
เดี๋ยวดูใส่
โอ้นมนิ่ม
ยังขึ้นสมอง โอ้ยจะจะมาบ่ายน้องผู้สาว
ไม่ก็นิ่มดีเนาะ อันคอยว่าเอาสิบัดเนี่ยโอ้ย คอยบ่ทันใบ
ว่ามันสิเดมาอีก
บอก
ว่าจะตกใจเบิด
บายนกปกติเนี่ยมัน มันยัง
ก็ตามเอาเอง
ซ้ำซ้ำนี่กับพี่ห้างย้อนดิ
บ่ขางนี่มันจะคือกันบ่ คือกันเบิด
โอ้ย อันไทยกุดปลาขาวหากินแนวนี้บ่โดนละตีเดี๋ยวนี้
ว่า
ช่วยตัวเองสิคะ
อย่า
โอ้ย
งามใจ เอาจังสี่นะ
เอาจังเด้อ
ก็ กดเสียงมือก่อน
เอาจังไหน
อันที่สองมหันตัดสินหรอก
แน่
ฟ้อนซะก่อนฟ้อนซะก่อนฟ้อนเอาคะแนนมาเติมของเก่าที่มีอยู่เขาเรียกว่าสะสมคะแนน
บ่
รอบที่สองมานี่
รอบที่สอง
เออ
เอาฟ้อนกับฟ้อน
อ่ะฟ้อนฟ้อนฟ้อน
ฟ้อน
อืมโอ้ย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยศิลปวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา ให้พี่น้องพากันอนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มอบเป็นความสุขให้พี่ให้น้องจากทีมงานเสียงอีสาน
โอ้
ท็อปไลน์ไดมอนด์สนับสนุนอยู่แล้ว
เอา <laughs> ก็พูดการฟ้อนการเซิ่งเนี่ยมันก็แตกต่างกัน ผู้หนึ่งกับฟ้อนแนวหนึ่งผู้หนึ่งกับฟ้อนแนวหนึ่ง ยายจื้นนี่แล้วฟ้อนหาอยู่หากิน ลีลาของยายจื้นนี่แตกต่างหมู่ เดี๋ยวนี้คุบคุบ ฟ้อนคุบเขียดฟ้อนคุบเขียดคุบเขียดได้แล้วได้เขียดแล้วหักขาเขียดตีเส้นหน้าแข้งยัดใส่ของเอาไปเถียงหน้าปิ้งให้ผัวกิน เฮ้บ เฮ้บ
ซอยข่อยเนี่ย
ปาด นกเข้าวาลินคือตัวใหญ่แต่
มันไหลคืนของข่อย
มันไหลคืนขม
ตำรวจจับเจ้าหน้าที่ให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ยังก่อเจ้าว่ายังก่อ เจ้าว่ายังก่อ
มาเด้อขวนเอ้ยมากินตับกินปอดกู
เจ้าเป็นหยัง
เพราะว่ามันไหลคืนขมข่อย
ผู้บ่าวไหลคืนขม
จนว่าข่อยเยี่ยวแตก
มี ห้อยเงียวเขาว่ามันทั้งขี่กระเดือน ผู้บ่าวบ้านไหนล่ะ
ว่าว่าเล่นนี่ละ
ผู้บ่าววาลิน
จ้า ตาขนาดคอยมาตาสีมาหาพ่อมันยังมาเรียก
ซ้ำ ผู้ให้ปานนี้เขาก็ไล่ยุติ
มันก็สิว่าคอยไปตะยากตะกินนั่นตัว
ปาดตัว จับมือเนี่ยโอ้ย
ว่าแม่นไอ้นี่ตีไล่คอย
โอ้ย จื้อได้บ่ล่ะ จื้อหนามันได้
พอล่างล่างนี่ละ
จื้อหนาได้เพราะล่างๆ
จ้า
จักคน
สองสามคน
สองสามคนมาไล่เจ้า
มันไล่คืนของข่อย
ไล่คืนขม
จ้า
มันกินเหล้าขาวหมดหือใด
ที่แตกเราเขาว่าเรียกเขาเรียกนุ่ม
ไล่ไล่เจ้า
จ้า
เจ้าอยู่ใสล่ะเขาจังไร
พูดหนูยืนอยู่หุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆมันไผเกาะ
หนูนี่ละ
เจ้าอย่าว่าหนูถ่อยายเจ้าอย่าว่าหนูถ่อ ขันหนูเป็นตัวคือเจ้านี่คอยสุบกินจักเทื่อหนูเนี่ย
มันว่ามันเป็นตะมันไหนวุ
หนูจังไหนมาเป็นแต่คิ้วให้ก็พักอีเลิศคุณค่อยว่า อยู่จังไหนเกาะ
หุ่นหนูยืนอยู่หุ่นไกลๆ
เนี่ยคอยบอกว่าเศร้าว่าหนูว่ะ คอยคิ้ว
นั่งขัน
โอ้ บัดนี้บัดนี้มันเป็นนั่งเอานั่งอยู่ใสเกาะ
นั่งยืนอยู่หุ่น
อืม
มันมาแง่กัน แง่
คนไหลในงานดอกไม้ประดับเมืองวารินนี่ก็เจ้ามาทุกปี อืม
แง่กันแง่อุวาดอุพาลอ
อืม
สมผู้ชายมันแง่ผู้หญิงมันเอาเปรียบ
อืมอืม
คนอย่างนี้มันกระจก จกนิ้วเดียวเนี่ยกับไข่จกสองนิ้วสามนิ้ว
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันแง่กันจี
แง่ แง่ก็มาแง่ซื่อๆจักเอาอีหยังมาทางคอย
เอาว่ามันค้อนต่อป้องเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพนบอก
มาแม่น คอยค้ำเบิ้ง
อืม
คอยว่าเป็นแขนมัน
อืม
คอยว่าแขนจังไหนคือบ่มีนิ้วมือ
มันทางใส
ทางทางก้นนี่แล้ว
ทางก้น
ขันทางทางนาคอยสิปากสิ
ทางจักเทือ
จะมาจักเถือแล้วทางหนูถ้าหนูเถ่าวันไหนมันก็คืนมีคน
เจ้าเฮ็ดจังไหนบาดเนี่ย
อีสานอยู่มาได้ก็เลาะมาพี่ ไม่ยังน้ำมีข่อยมาน้ำอยู่
นำมาอีก
เออ
โอ้
พอข่อยเลี้ยวเบื้องหน้ามัน
เออ
กอดข้อข่อยปั๊บโลด
มือหนึ่งกอดคอ
เออ
เจ้าว่าจังไหนบาดเนี่ย
ข่อยว่าปาก
เอ้ย น่าเงึดไป
โดดเติบ เมื่อนึงมันบ่ายน้อมข่อยดิ
บายนมเลย
หันแล้ว
เจ้าว่าจังไหน
ข่อยว่าปาก
โอ้ย เขาบายนมยัง
ปาติโท
เขาบายนมยังบ่ปากอยู่บัด
มือหนึ่งกอดข้อมือหนึ่งบ่ายนม ยังบ่ปากจีวันนี้แม่แม่ยาแม่ยิ่งจังใดจังสิใจง่ายแท้ตั้งแต่
มาได้
ข่อยเป็นผู้อื่นนี่ข่อยยังศูนย์แทนเลยนี่
ข่อยเหลียวบังหน้ามันอยู่นี่
อืม
เลี้ยวบังหน้าซื่อๆนี่
มันบายโดนหลายคนก็ใจหายแล้ว
เออ
ข่อยก็ด่ามันแล้ว
เอออดมาแต่ด่ามันตายรถ
โอ้ เจ้าดา
มึงนะมึงอย่านะ
อืม
นี่สมกับหนาวมึงบ่
มึงอย่าเห็นเล็ดนะข่อยว่า
โอ้ เหตุการณ์ต่อไป
โอ้ย เป็นจังไดต่อไปบัดนี้แม่ใหญ่
พ่อข่อยว่าจังสันโดนเติบเมื่อหนึ่งมันแก่สินข่อย
อืม <laughs> อย่ามาหาตัวบ้านตัวเมืองพันหลาย คนผู้เดียวสิมีหลายมือแท้ มือหนึ่งกอดคอ
มือหนึ่งบ่ายนม
มือหนึ่งแก้สิน มือแก้สินเนี่ยมาแต่ใส
มาแม่นได้ มือแก้สินนี่มือข่อยได้
โอ้ยหาหยุมดังเอ้ย สิตายบ่จังไปแก้สินเจ้าของ
ห่อยมาท่านใจไว้ ใจหายไว้มันก็เชี่ยงอุบาทไว้
เจ้าห้องบ่ละบัด
แม่นเจ้าก็อดมาได้นี่แม่นวะ
โอ้ยอันหดหายบ่ได้มันแมนอยู่สิไปแก้สินเจ้าของนี่ไผสิไปแก้
นั่นแล้ว ห่วยก็คอยนี่แล้วไว้ผู้แก่
เจ้าคือบ่ห้อง
คอยบ่ห้องแล้ว
อยู่จังไหนสั่น
คอยก็ข้างอยู่หันแล้ว
ข้างหาทีแตกตี
ห่วยความมีแห้งมันสิป่านนี่ผู้ใดสิ
มันพอเศร้าแล้วซ้ำเจ้าเนี่ยมันเฒ่าแล้ว
เท่าแล้วข่อยก็เศร้าว่าได้ดอกขาดว่าได้ดอกปัจจัยซี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย คอยคลองใจปัจจัยซีนี่มีหยังเนี่ย
เออเอออีหยังล่ะ
เอาก็ไม่กินไม่ขี่ไม่ขี่ไม่นอนเนี่ย
โอ้
จังซี่แล้วขันไข่แน่มั่วหรือจะผู้อยากจับตีนจับมือหรอก
ปา
เออปาด
เอามาหันที่ห่าง
จักดังบ่ดังล่ะพ่อใหญ่ย่องจับมือแน่วันนี้
เออ เออได้ฮอดดอกกุหลาบ
โอ้ยได้ดอกกุหลาบ
ดอกไม้ดอกกุหลาบต้นนี่ไหม
เออวันไม่ดอกไม้ประดับจะเป็นเจ้าได้ดอกไม้
อืม
จังสันละเจ้าบ่ต้องเอาดอกดอกกุหลาบเจ้าถ้าเอาดอกจันทร์ผุน
งาม
โอ้ผู้บ่าววาลินไลคืนขมเจ้านี่เป็นคนบ้านไหนเจ้าบ้าน
จ้า อีสาน
เออ
เออ
มาตอนโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
โอ้
ขนาดออกจากโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ยังบ่ละบ่เว้นเลย
กะหันแล้วจะละหลงกันกับหมู
อุ้ยเจ้าน่ะลงกันกับหมู่
จ้า
หมู่ก็ออกมานํกัน
มาน้ำกัน
เอาเอิญเอิญเอิญประกาศหาเบิ่งกันน่ะเอาบ่เป็นแม่ใหญ่ผู้มายืนอยู่หน้าเวทีบางหันบ่น้อหันนี่
เอิ้น ตายไปจังได
เออแม่
เอิ้นให้นางแน่
อันหมู่เจ้าซื้อไว้ยังไงเนี่ย
ซื้อหนู
เนี่ยเจ้าคือซื้อว่าหนูแล้ว
เอาอันนี้หนูผูก
อันผู้นั้นหนูอย่าง
หนูแผง
มันติคิวเลย
หนูแผงเอ้ย ที่มาเนี่ยคนแห่งหลวงแห่งหลายเขาสิแง่มึงเลย